คลินิกสัตว์น้ำคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ตั้งอยู่ในคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ สัตว์น้ำที่เข้ารับการรักษาส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นปลาสวยงามครับ อย่างเช่นปลาคาร์ฟปลาทองปลามังกร พวกตระกูลกลุ่มปลาหมอปลากระเบนเนาะแล้วก็สัตว์น้ำอื่นๆ อย่างเช่นพวกกบ พวกเต่าน้ำจระเข้ครับ การให้บริการของคณะสัตวแพทยศาสตร์เฮาของคลินิกสัตว์น้ำครับจะตรวจรักษาทั้งภายในและภายนอกสถานที่นะครับ อย่างปลาตัวน้อยๆเจ้าของสามารถหาภาชนะฝาเปิดเนาะเป็นกะละมังน้ำพุเนี่ยใส่น้ำที่ป๋าเคยอยู่เนี่ยมาได้เลยครับ เดินทางภายใน สามสิบถึงหกสิบ นาที เดินทางโดยไม่ต้องใช้ออกซิเจนก็ได้ครับ หรือว่าถ้าเจ้าของเดินทางไกลอาจจะมีปั๊มลมแบบพกพานะครับที่สามารถเปิดออกซิเจนได้ตลอดเวลา หรือว่าบรรจุถุงแก๊สออกซิเจนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีที่ดีที่สุดครับ การตรวจรักษานอกสถานที่เนี่ยเจ้าของต้องโทรนัดหมอก่อนเนาะแล้วก็นัดเวลากันเข้าไปรักษาครับ นอกจากนี้ยังมีการพาชันสูตรซากสัตว์นะครับ เพื่อหาสาเหตุของการเสียชีวิตของสัตว์เนาะ มีการตรวจคุณภาพน้ำครับ โดยคุณภาพน้ำเราจะตรวจโดยวิธีมาตรฐานเนาะในห้องปฏิบัติการโดยนักวิทยาศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญนะครับ ความสำคัญของการตรวจคุณภาพน้ำนะครับ น้ำที่ป๋าอยู่ในตู้หรือว่าในบ่อเนี่ยก็เหมือนคนเราอยู่ในห้องแคบๆนะครับ ซึ่งป๋าเขาจะมีการขับถ่ายของเสียออกมาตลอดเวลาเนาะซึ่งของเสียพวกนี้เนี่ยมันอาจจะบ่มีกลิ่นบ่มีสีนะครับอาจจะทำให้ป๋าป่วยได้เหมือนกัน ซึ่งการตรวจคุณภาพน้ำก็จะมี ความสำคัญในการวินิจฉัยโรคในป่าได้นะครับ หรือว่าบอกถึงการเลี้ยงการจัดการของเจ้าของได้ครับ โรคในสัตว์น้ำที่พบได้บ่อยในในป่าที่เข้าให้บริการที่คลินิกสัตว์น้ำนะครับก็จะเป็นโรคติดเชื้อเป็นหลัก อย่างเช่นพวกไวรัสเชื้อราแบคทีเรียโปรโตซัวรวมถึงปรสิตภายในและภายนอกนะครับ โดยโรคติดเชื้อเนี่ยจะพบเยอะที่สุดในป่าคาบป่าทองนะแล้วก็ตระกูลปลาหมอสีครับ ส่วนโรคประจำสายพันธุ์อื่นๆ อย่างเช่นโรคถุงลมเนี่ยก็จะเจอบ่อยในพวกปลาทองปลาตัวสั้น แล้วก็โรคอุบัติเหตุกระโดดออกจากตู้ชนตู้เนี่ยก็จะเป็นพบในป่ามังกรนะครับ สำหรับผู้ที่สนใจกำลังจะเริ่มเลี้ยงป่านะครับ ควรเริ่มต้นจากการเลือกชนิดพันธุ์ป่าก่อนนะที่เราชอบเราหุ่มนะครับแต่แต่เนาะศึกษาพฤติกรรมนิสัยมันอาหารการกินมันแหล่งที่อยู่มันครับ เพื่อเราจะได้จัดการสถานที่เลี้ยงเนาะจัดการแหล่งที่เลี้ยงแต่งตู้การให้ออกซิเจน หรือว่าระบบกรองให้ได้เหมาะสมกับเขาอะครับ ส่วนผู้ที่เลี้ยงป่าอยู่แล้วเนี่ยการซื้อป่าใหม่มารวมกับป่าเก่าเฮาเนาะควรจะมีการกักโรคอย่างเหมาะสมตามชนิดพันธุ์ป่าเนาะเพื่อป้องกันการติดเชื้อเนาะอย่างที่หมอเคยอู้ไปว่าการโรคในป่าเนี่ยมันจะเป็นโรคติดเชื้อเป็นส่วนใหญ่ ปัจจุบันคณะสัตวแพทยศาสตร์กำลังก่อสร้างศูนย์บริการสุขภาพสัตว์ ซึ่งอยู่ข้างๆกับคณะสัตวแพทยศาสตร์เลยนะครับ ซึ่งในอนาคตเนี่ยคลินิกสัตว์น้ำก็จะย้ายไปอยู่ที่ศูนย์บริการสุขภาพสัตว์แห่งใหม่นี้ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่เจ้าของในการเข้ารับบริการครับ